โอ้ ลองกดผิด นี่ป้าจะถ่ายรูปดอกดุสิตา โอ้ลมพัด ลมพัดเขาทักทายป้ากันใหญ่เลย ว้าว สวยงาม ทุ่งดอกหญ้า นี่นะคะ เดี๋ยวป้าจะพยายามไม่ซูมละ จะได้เห็นบริบทกว้างๆเนาะ ทุ่งดอกหญ้า วนอุทยานน้ำตกผาหลวงนะคะ ตรงนี้ ใช่เลยนะคะ เมื่อมาถึงว้าว นี่แหละ ดอกดุสิตา ที่เพื่อนถ่ายไปสวยๆมากๆอ่ะ สีม่วงนะคะ สีม่วงที่เป็นแบบนี้นะคะ โอ้ มีเยอะนะคะเนี่ย ก็มีเยอะเลยนะคะ ว้าว จะพยายามเก็บภาพให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่แบตเตอรี่มีก็แล้วกันนะจ๊ะ นี่นะคะ ว้าว ทุ่งกว้าง อันนี้ที่เรียกว่าทุ่งใหญ่นะคะ โอเค เดี๋ยวก็จะเดินดูไปเรื่อยๆ ความจริงก็มีป้ายนะ มีป้ายปักไว้เยอะหลายๆป้าย ป้าก็อยากจะไปถ่ายหลายๆที่ แต่ว่าตอนนี้บางทีก็อาจจะหามุมสวยๆ แล้วก็สงบดูไลฟ์สด เพราะว่ามันมีคลื่นอยู่นะคะ มีคลื่นโทรศัพท์อยู่ อาจจะไลฟ์สด จะไลฟ์ได้กี่นาทีก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอขึ้นไลฟ์บ้างนะคะ เพื่อว่าจะได้ดู ได้คุยกับ FC นะคะ กับพี่น้องผองเพื่อนที่เข้ามาทักทายนะคะ ว้าว ดุสิตาคนงาม สวยงามอีหลีเด้อ โอ้โห คุณลุงก็นั่งอยู่มุมโน้น คุณลุงน่าจะเลือกมุมได้แล้วที่จะขึ้นไลฟ์นะคะ ป้าก็ออนซอนหลายเด้อ ออนซอนทุ่งหญ้ากว้าง ดอกไม้ป้าก็ออนซอน ป้าก็สะออนหลาย ดอกหญ้าป้าก็ออนซอนหลายคือกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวไปดูป้าย มีอะไรบ้างเนาะ ว้าว นี่ไง มีป้ายที่เพื่อนแนะนำเอาไว้ ดอกไม้นามพระราชทาน นี่นะคะ โอ้ มันมีหลายชนิดเนาะ แต่ที่ป้าถ่ายมาตรงนั้นเป็นดุสิตาเนาะ แต่ว่ามีคำอธิบายมีอะไรเยอะอยู่นะคะ ดูคุณลุงก็นั่งอยู่ เดี๋ยวก่อนค่ะคุณลุง เดี๋ยวก่อนค่ะคุณลุง ไหนไหนไหนทำท่าหล่อสิ เก๊กหล่อหล่อยังไง <laughs> เก๊กหล่อยังไง เก๊กหล่อยังไง ตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่ค่ะคุณลุง ดูสิคะเนี่ย มันเหมือนกับว่า มีสายธารเหมือนอะไรนะแหวกออกตรงนี้นะคะ ตรงกลางนี้ก็คงจะเป็นไปตามธรรมชาติเนาะคงจะแหวกไปอาจจะมีนักท่องเที่ยวหรือเจ้าหน้าที่เพิ่นทำไว้ เพื่อที่จะให้เราเดินเข้าไปถึงป้ายได้ก็ได้นะคะ น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่แหละทำไว้นักท่องเที่ยวคงไม่กล้าทำนะคะ ก็เป็นประมาณนี้เลย สวยงามมากสองฟากฝั่งที่จะเดินไปดูป้ายตรงโน้นนะ เดี๋ยวป้าจะเดินไปสักหน่อยนะคะ เดินไปดูแล้วก็ เก็บภาพสวยงาม มันอลังการมากสำหรับป้านะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นดอกหญ้า แต่ว่าสำหรับป้าเปียกช่างงามเสียนี่กระไร ว้าว อันนี้เรียกชื่อมีชื่อพระราชทานหมดเลยนะคะ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นดอกสีขาว ดอกสีเหลือง สีม่วงที่ว่าม่วงเข้มที่บอกว่าดุสิตานั้นนะคะ ก็เป็นนามพระราชทานหมดเลยนะคะ แล้วก็มีที่นี่เพื่อนก็เหมือนเป็น ลักษณะสัญลักษณ์อะไร ก็งามจริงๆเลย เดินเข้ามาเก็บภาพ วันนี้อากาศเป็นใจมากๆเลยนะคะ FC พี่น้อง เพราะว่าลมนะคะ มีลมหนาวพัดมา ความจริงตอนแรก ป้าเปลี่ยนใจว่าจะไม่ได้มาแล้ว เพราะว่ามันก็มีงานที่จะต้องเตรียม มีภาระธุระเยอะนะคะ แต่ วันนี้พอตื่นเช้าขึ้นมาเนาะ เห็นลมหนาวพัดมาแบบนี้ แล้วก็คิดว่าดอกไม้น่าจะยังอยู่ยังเหลืออยู่บ้าง ป้าก็ตัดสินใจเลย ชวนคุณลุงมาเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยคุณลุงก็จะเข้ากทม คุณลุงจะไปเข้าไปประชุม งานของคุณลุงที่กรุงเทพไปฉลองคริสต์มาสกัน ที่กรุงเทพนะคะ ป้าไม่ได้ไปด้วยนะคะ ป้าก็เลยอยากมาเที่ยว ชมดอกไม้ป่า ดอกหญ้าป่า ไม่อยากจะเรียกเธอว่าดอกหญ้าเลยนะคะ ป้าอยากจะเรียกเธอว่าดอกไม้ ดอกไม้ที่สวยงามมากๆเลย เกิดขึ้นตามธรรมชาติที่ทุ่งกว้างแห่งนี้นะคะ ผาหลวงนะคะ วนอุทยานผาหลวง นะคะ คือณที่ตรงนี้ โอ้โห ป้าทั้งอยากได้ภาพใกล้ๆเลย แล้วก็อยากได้ ภาพโดยรวมกว้างๆไกลๆด้วยนะคะ ดูสิเนี่ย ว้าว พอลมพัดมาลมหนาวแล้วก็อากาศมันหนาวด้วยนั่นแหละนะคะ ป้าก็ตัดสินใจเลยคุณลุงพาไปหน่อย เพราะว่ามีเวลาแค่วันนี้วันเดียว คุณลุงก็จะไปงานด้วย พรุ่งนี้คุณลุงก็จะไปงาน โอ้โห ตรงนี้มีสองชั้นด้วย FC พี่น้อง ตรงนี้จะเป็นสีเหลือง แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นสีม่วง สีม่วง สีเหลืองแซมกัน แต่ข้างนอกนี้นะคะ รู้สึกว่าข้างนอกนี้จะเป็นสีเหลืองซะใหญ่ สีเหลืองสีขาวซะส่วนใหญ่นะคะ ตรงนี้ สีเหลืองสีขาวซะส่วนใหญ่ แล้วก็ถัดเข้าไปก็จะเป็นสีม่วง สวยแบบนี้เลยจ้า โอ้โห ช่างสวยงามเสียนี่กระไร ยิ่งลมพัดมาแบบนี้นะ มันก็ยิ่งสวยงาม พลิ้วไปตามทุ่งดอกหญ้าวนอุทยาน น้ำตกผาหลวง ป้ายแบบนี้ก็จะถูกปักไว้เป็นระยะระยะนะคะ เพื่อที่จะนักท่องเที่ยวหรือใครที่มาที่นี่จะได้รู้ว่าเราควรจะอยู่ในกฎระเบียบของเพื่อนด้วยนะคะ ปักไว้เป็นระยะระยะให้เราได้ถ่ายภาพด้วยเหมือนกันนะคะ นี่ไงดอกไม้พระราชทานนามดุสิตา ชื่อท้องถิ่นคือหญ้าข้าวก่ำน้อย อ๋อ หญ้านกขาบเขาก็ว่านะ โอ้โห นี่ ป้าบังเงานี่ก็ไม่ค่อย